ปตทจุดค่ะ
ไอ้ ปั๊มตา ตาเทืองอะไร
พอรดอพอรดอ
พาราดอน
แล้วก็ดชดา
โด พอชาดอดอชาดาเหรอ
เหลือเวลาเยอะนะเนี่ยเหลือเวลาเยอะนะเนี่ย
มันคือ
ใช้เวลาที่เหลือได้ต่อนะ
ใช้ไปก็เสียเวลา
วันนี้เราจะมาทดสอบพี่ๆในออฟฟิศนะคะเรื่องอักษรย่อโดยเราจะให้อักษรย่อแล้วให้พี่ๆตอบคำแปลมานะคะมีเวลาให้คนละ1 นาที
หนึ่งนาทีต่อหนึ่งคำเหรอ
ใช่ค่ะ
1 นาที 10 ค
อุ้ยเป็นไรอะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ข้อแรกนะคะปตท
เดี๋ยวเขาเขียนปตทตรงนี้หน่อยปตทจุดนะไม่ปจุดตจุดทจุด
ปตทจุดค่ะ
ไอ้ <laughs> ต้องมีคำว่าปั๊มเนี่ยเลย ใช่ป่ะ
คำแรกก็ไม่รู้แล้วอะ โหยเราจะเขียนยังไงถ้ามันไม่รู้เลยเลยอะ
เขาจะอ่านออกปะเนี่ย เสร็จพอดี นี่ เป็นไง
เรียกว่า
ไอ้ซัด
อ่านออกมา
เป็นไง ปั๊มปิโตรเลียมในประเทศ ตอนแรกกูจะลอกปิโตรเลียมแล้วแต่มันไม่มีต่อเตา
มั่วไปเลยปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยสักอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่อะไรลายมืออ่านไม่ออกไม่ใช่อะไรลายมือ
เกือบถูก
จริงเหรอมันคืออะไร
การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย
เฮ้ยมันก็แค่การน่ะแค่ นิดเดียว
อ่ะถือว่าได้
อ่า
มันดูกากอ่ะมันดูไม่ใช่
เฮ้ยเล่นไม่ได้จะหมดเวลานะ
ตาอะไรสักอย่าง <laughs> ตาเถือง มันดูโง่มากเลย <laughs> ปั๊มตา ตาเทืองอะไร อุ้ย
ย่านย่านแถวบ้าน ปั๊มย่านแถวบ้านนิดนึง
เฉลยอยากรู้
เฉลยคือการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย
ไม่ใช่ปั๊มตาเทือง
กูไม่ปิโตรเลียมบ้านแล้วของกูอะ
เอาอะไรก็ มา
คำต่อไปนะคะ พลกพอพานจุดรอเรือจุดกอไก่จุด
พอพานพอลอกอถูกแน่
อันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะพอลกอเหมือนแบบไม่เคยผ่านเข้ามาในหัว มันไม่เคยผ่านเข้ามาในหัวเลยอ่ะ
พระราช
เฮ้ย
พระราชกรณียกิจพระราชกรณียกิจ โอ้ย ใช่ป่าวะไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยมันโนมันไม่มีอะไรในหัวเลยอุ้ยไม่รู้เลยเลยอะ
ปวดหัวจังปวดหัวจังปวดหัวจังรู้แล้วปวดหัวจัง
ไม่อยากช้าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรพอ พอพอแล้วกันละกันนะพอแล้ว
เหลือเวลาเยอะเนี่ยเหลือเวลาเยอะนะเนี่ย
5 4 3 2เป็นไงพอลอกอ พนักงานรักษาการ มันคือ
ใช้เวลาที่เหลือได้ต่อนะ
ใช้ไปก็เสียเวลา
พระราชกรณียกิจ
เฮ้ยหัว
ยังไม่ใช่
เฮ้ย
พลกรแปลว่าพระราชกำหนด
อุ้ยเฉียดไปนิดเดียวเองอ่ะ
อุ้ย เด๋อเลยเรา
ถูกพระคำเดียว
ต่อไปคำที่สามนะคะ ปวส
มั่วเลยละกัน
ปวส
เอ้ย
เคยได้ยินหรือไม่
เคยได้ยินปวส ปวสปวชปวส
โอ้ยก็ใช้ย่อมาตลอด โอ้ยยากอ่ะ โอ้ย โอ้ยนึกไม่ออกเลยอ่ะ
ตาดาประวัติการศึกษาขั้นสูงครับ
นี่มันใกล้เคียงมากเลย
เฉลย
ประกาศนียบัตร
เอ้ยคำแรก
ขั้นสูง
ปวสย่อมาจากอะไรครับประวัติสูงสุดไงปวชก็ ประวัติ
ช่ำชองช่ำชอง
แต่ยังไม่สูงสุด
ปวสย่อมาจาก ประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
ผิดได้ไงวะ
เขียนจริง
เฉลยคือ ประกาศนียบัตร
โอ้โห
ชีพขั้นสูง
โอ้โหใครพี่โดตอบได้ปะ
กูตอบอะไรนะ
โอ้โห
นี่กูแบบได้
เอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะ
คำต่อไปนะคะพรด
พรดพรด
พาราดอน
แล้วก็
โด
ชดา
พอชาดอดอชาดาเหรอ
พรด
ดอชดา ราษฎร นี่ก็จะกดดันกูจังเลย30 วิแล้วเนี่ย
พระราชาเอ้ยพระราชามาแล้วเขียนแล้วกันกฤษฎีกาเหรอ
นี่มั่วไปเลยพระราชบัญญัติกฎหมาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันแปลว่า
พระราชกฤษฎีกา
เสร็จแล้ว หนึ่งสองสาม พนักงานราษฎร
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรอ่ะ
พระราชกฤษฎีกา
เขียนเลยเขียนเลยต้องเขียนแล้วเขียนเลย
พระราช ดำรัสดำแบบนี้เลย เคยถูก
เฮ้ยโอเค ถ้ารู้เฉลยนะถ้ารู้เฉลยเจ็บใจแน่ พระราชกฤษฎีกา
พี่หรอทำไมไม่ยอมกอไก่อ่ะกฤษฎีกาเหรอ เฮ้ยอะไรวะโอ้ย
ไม่เขียนเลยอ่ะ
ก็จะเขียนว่าแต่มันกอไก่อ่ะแกงเอาต่อไปเอาจริงอ่ะ
คำสุดท้ายนะคะ
ครับ
สสวท
สร้างเสริมส่งเสริมสร้างเสริม
อย่าทำอย่างนั้น
เนี่ยมันเคยได้ยิน มันจะต้องเป็นหน่วยงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
สสวท
โอ้โห สถาบัน ส่งเสริม
เฮ้ย
แล้วก็วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ดูเป็นทางการสุดแล้ว
งานก็มันสอสองสออ่ะกูว่า มันจะสออะไรอีกวะ
คำตอบก็คือ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ไอ้ไม่มีท่องเที่ยวเหรอ
ขอตอบว่า สำนักงานกระทรวงศึกษาวัฒนธรรม
มันคือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ไม่ได้ใกล้เลย
อุ้ยมีอะไรตรงเนี้ยมีอะไรตรงเนี้ย
เอาครับต้องเขียนแล้วครับ
สถาบันส่งเสริม
ต้องเขียนแล้วครับตอนนี้ต้องเขียนแล้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เขียนแล้วเอา
ไม่เขียนก็ได้มันอาจ
ไม่ได้ครับต้องเขียนครับ
จะเป็นแค่นี้ไงโอเค เฉียดไปเฉียดมา
สถาบัน ส่งเสริม การสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
มีใครเข้าใกล้แบบนี้ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแต่มันก็ไม่ถูก และผู้ชนะก็คือสรวิทย์เย้ ด้วยคะแนนที่มากล้น1 คะแนน
ทำอะไรวะ อะไรนะคุณตอบอะไรนะ
ตาอะไรสักอย่างตาเทือง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วรอคลิปต่อไปด้วยครับ นี่แหละ